Hi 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 สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปรับลูกสาวมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ ก็มาทำซี่โครงหมูทอดให้น้อง ทำแบบ <coughs> ไม่มีสูตรนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อร่อยไหมคะ
อือฮึ
วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาฝรั่งน้อยนะ ไปทำความสะอาด ความสะอาดสวนเล็กๆอ่ามาใส่ให้อย่าไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้ โอเคตาเล่นตาสมองละโอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องไปทำความสะอาดสวนก่อนนะคะทุกคน ไปแล้วน้องไปแล้ว จะไปทำความสะอาดสวนให้คุณย่า นิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงข้างหน้า พาน้องทำกิจกรรม ใส่รองเท้าผิดข้างนะน่ะ โอเคไป ไปเปิดสวนนะคะ เปิดประตูค่ะ เปิดประตูนะคะ โอเค เปิดเก่งมากค่ะ โอ้ยแดดร้อนมากเลยลิศแดดร้อนจัดเลย นี่ค่ะมาจะทำ เราจะเอา เอาหญ้าแถวนี้ออกนะคะ ทุกคนนี่ หญ้าเต็มเลย thank you
爸
<laughs> ไปไหน
下午这是
no ทำไมทิ้งให้อามาอยู่คนเดียวล่ะ ไปแล้วเหรอ ฮะ ไปแล้วเหรอ
妈咪，
ไม่ช่วยหมามาเหรอ มาเปิดเนี่ย มาช่วยหมามาเร็วๆอืมมันต้องทำตอนเย็นๆเนาะทุกคนเนาะว่าไหม มันต้องทำตอนเย็นๆ มันถึงจะแบบว่า ไม่ร้อนนะ <laughs> แต่ด้วยความที่อยากอาบแดดนะนะ <laughs> อยากอาบแดดแต่ว่าไม่ได้ทาครีมกันแดดนะเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะผิวไหม้อีกละ รากนี้มันจะเป็นราก ต้นลูพินนะคะ ต้นลูพินมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ เขาบอกว่ามันเป็นวัชพืช เป็นวัชพืช บางประเทศเขาไม่ไม่ชอบนะคะ ต้นลูพิน เขากำจัดทิ้ง ดึงออกสิ ดึงออก ดีแล้วแหละไม่ต้อง โอ๊ย ดีแล้วแหละไม่ต้องเข้ามา ดินเข้าตาฉัน บรรยากาศวันนี้น่าจะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาได้นะคะ ไปไหนแล้วอีลิส ไม่ได้ทำแบบเป็นทางการนะทุกคน ทำแบบลวกๆอะนะ เอลิส ทำอะไรนะ เอลิส มานี่เร็ว น้อง น้องสู้แดดไม่ไหวนะคะ น้องก็จะตีเนียนออกห่างจากมาม่าไป ปกตินี่ถ้าทำอะไรน้องจะมาทำด้วยนะทุกคน น้องร้อนนะ สู้ไม่ไหวไปแล้ว สงสัย จะได้ พาน้องว่ายน้ำนะคะ ที่บ้านมีสระ มีสระยางอยู่ เป็นผลงานเราวันนี้นะคะทุกคน พอได้แบบให้มันสะอาดตานิดนึง ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บขยะก่อน อุ๊ย ฝนตกทุกคน ฝนตกเลยอ่ะ ทำความสะอาดสวนวันหนึ่งฝนตกเลยนะ <laughs> เกินไป ขยันหน่อยไม่ได้ฝนตกเลย เม็ดใหญ่นะ ชุ่มฉ่ำเลย เนี่ย
那
ฮะ
呢？
โอ้ยเนาะ
一个一个我给这不得为的，一个为的。
โอเค ไป อ่ะฮะ โอ้โห รดน้ำต้นไม้เหรอคะ
老姐，我不的，
รดน้ำผัก อ่ะ ไป ไป
拜
อ่ะ ไป ไป
拜拜，我要死多多的。
อ่ะฮะ เมื่อเที่ยงเราก็ ไม่ใช่เมื่อเที่ยง สายๆนะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะ เราก็มารดแล้วนะคะ รอบหนึ่ง เดี๋ยวรอดูเด้อว่า <laughs> ไอ้ต้นถั่ว เอ่อ ถั่วอะไรนะทุกคน ถั่วลันเตา เดี๋ยวเราดูถั่วลันเตาเรานะคะว่า ประมาณกี่อาทิตย์กี่เดือนนางถึงจะงอกออกมานะ รอกินนาง เอ้ยเร็วๆเร็วๆฝนตกแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆรีคลอรีคลอปรือชี ชุบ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  ชุบชุบรีคลอปรือชี เร็วๆฝนเม็ดใหญ่เนี่ยเร็วๆ
哥，
โน่รดน้ำก่อนเทน้ำลงไปเทน้ำมาเทน้ำ เร็วๆเทรดน้ำอ่ะฮะ โอเค
นี่
อ่ะไป bye bye ก่อน bye bye พี่ก่อน bye bye ก่อน bye bye เอลิสกา bye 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 bye
<laughs> Bye bye.